เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมของทุกอย่างรอบตัวเรา มันถึงจับกันเป็นก้อนได้ทำไมโต๊ะที่เรานั่ง เก้าอี้ หรือแม้กระทั่งร่างกายของเราเนี่ย ถึงไม่สลายกลายเป็นแค่ผงฝุ่นไปคำตอบของเรื่องทั้งหมดนี้ มันซ่อนอยู่ในโลกเล็กๆ ครับ เป็นเรื่องราวการเข้าสังคมของสิ่งที่เล็กที่สุดที่เราเรียกว่าอะตอม วันนี้แหละ เราจะมาแอบดูชีวิตลับๆ ของพวกมันกัน และนี่ก็คือคำถามหลักเลยทำไมอะตอมมันต้องมายึดเหนี่ยวกันด้วยล่ะ มันอยู่เดี่ยวๆไม่ได้หรอ จะบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแบบมั่วๆนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันมีแรงจูงใจที่สำคัญมากๆ ซ่อนอยู่ข้างหลัง ซึ่งเรากำลังจะไปไขปริศนานี้ด้วยกันนี่แหละครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกของเรื่องนี้กันเลย ภารกิจของอะตอมก็คือการเดินทางไปสู่ความเสถียร คือจะบอกว่าทุกอย่างที่อะตอมทำไม่ว่าจะให้จะรับ หรือจะแบ่งปันอิเล็กตรอนเนี่ย ล้วนมีเป้าหมายเดียวกันเป๊ะๆเลย นั่นก็คือความต้องการที่จะไปให้ถึงจุดที่เรียกว่า ความเสถียรนั่นเองครับ แล้วอะไรล่ะคือจุดที่เรียกว่าเสถียร นี่แหละครับ กฎที่ควบคุมทุกอย่างในโลกของอะตอม มันเรียกว่ากฎออกเตตซึ่งมันไม่ใช่แค่กฎทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเบื่อนะครับ แต่มันคือเป้าหมายสูงสุดของอะตอมเลยก็ว่าได้ เหมือนเป็น อืม การบรรลุนิพพานในโลกของอะตอมอะไรทำนองนั้นเลย โดยมีพวกแก๊สเฉื่อย ที่เป็นกลุ่มที่เสถียรสุดๆ เป็นเหมือนไอดอล เป็นต้นแบบที่อะตอมทุกตัวอยากจะเป็นให้ได้ครับ โอเค พอมีเป้าหมายแล้วเนี่ย กลยุทธ์แรกที่อะตอมใช้เพื่อจะไปให้ถึงจุดนั้นก็คือ การสร้างพันธะไอออนิกครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆเลยนะคะ มันเหมือนการทำธุรกรรมกัน ระหว่างอะตอมสองแบบที่นิสัยต่างกันสุดขั้วเลย ในเรื่องนี้เนี่ย ตัวละครหลักของเรามีอยู่สองฝ่ายครับ ฝ่ายแรกคือ โลหะ พวกนี้เป็นสายเปย์เป็นผู้ให้ใจกว้าง คือพร้อมจะสละอิเล็กตรอนของตัวเองออกไปตลอดเวลาเลย ส่วนอีกฝ่ายก็คืออโลหะครับ พวกนี้เป็นผู้รับ คือกระตือรือร้นมากที่จะรับอิเล็กตรอนเข้ามา เพื่อเติมเต็มตัวเองให้สมบูรณ์ กระบวนการมันเลยง่ายมากๆครับ คือโลหะเนี่ยให้ ส่วนอะโลหะก็รับไป พอตัวหนึ่งเสียอิเล็กตรอนไป มันก็จะกลายเป็นประจุบวก อีกตัวที่รับเข้ามาก็กลายเป็นประจุลบ แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ขั้วตรงข้ามมันก็ดึงดูดกันปึ๊บ กลายเป็นพันธะที่แข็งแรงขึ้นมาทันที นี่แหละครับหัวใจของมัน การถ่ายโอนที่นำไปสู่แรงดึงดูด แล้วผลลัพธ์จากสังคมผู้ให้ผู้รับแบบนี้เป็นยังไง ก็ทำให้สารประกอบไอออนิกมีนิสัยเฉพาะตัวเลยครับ คือหนึ่งมันจะแข็งมากมากๆ เพราะแรงดึงดูดมันแน่นปึ๊กเลย แต่ในขณะเดียวกันมันก็เปราะนะทำไมล่ะ ก็เพราะว่าถ้าเราทุบมันโครมเข้าไปเนี่ย จนชั้นของไอออนมันเลื่อน ขั้วบวกมันก็จะไปเจอกับขั้วบวก ผลักกันสิครับทีนี้ แตกเลย แล้วก็ไอ้เจ้าไอออนที่ถูกขังอยู่ในโครงผลึกเนี่ย มันจะนำไฟฟ้าไม่ได้นะครับ จนกว่าจะได้รับอิสรภาพ คือต้องเอาไปหลอมเหลวหรือละลายน้ำก่อน มันถึงจะเคลื่อนที่แล้วนำไฟฟ้าได้ เอาล่ะ ทีนี้ลองเปลี่ยนซีนดูบ้าง แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีใครยอมเป็นผู้ให้เลยล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น สถานการณ์แบบนี้ล่ะครับ ที่นำเราไปสู่กลยุทธ์ที่ สอง ที่เรียกว่าพันธะโคเวเลนต์ซึ่งเป็นทางออกที่บอกเลยว่าต้องใช้ความร่วมมือล้วนๆ หัวใจของพันธะโคเวเลนต์เนี่ยคือคำว่าแบ่งปันครับ คือเมื่ออโลหะมาเจอกับอโลหะ ต่างคนต่างก็อยากได้อิเล็กตรอนเพิ่ม แต่ไม่มีใครยอมเสียของตัวเองไปไงครับ ทางออกที่ดีที่สุดก็เลยเป็นแบบนี้ เอางี้เราเอาอิเล็กตรอนมาวางไว้ตรงกลาง แล้วใช้ร่วมกันเลย win-win ทั้งคู่ ต่างฝ่ายต่างก็ได้ครบ แปด ตัวตามกฎออกเตต happy กันทั่วหน้า แล้วการแบ่งปันหรือการเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ย มันก็มีหลายระดับนะครับ มีตั้งแต่แบบจับมือกันหลวมๆ อันนี้เรียกว่าพันธะเดี่ยว ไปจนถึงขั้นที่จับกันแน่นขึ้นมาอีกนิด เป็นพันธะคู่ หรือแน่นปึ๊กไปเลยคือพันธะสาม ซึ่งก็ง่ายๆครับ ยิ่งใช้อิเล็กตรอนร่วมกันหลายคู่มากเท่าไหร่ พันธะก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นเอง แต่มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ก็คือไออิเล็กตรอนที่ใช้ร่วมกันพวกนี้เนี่ย มันเป็นประจุลบเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ชอบกันครับ มันจะพยายามผลักกันเองให้อยู่ห่างกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วไอ้การผลักกันนี่แหละครับ ที่เป็นตัวบังคับให้โมเลกุลต้องจัดเรียงตัวเองเป็นรูปทรงสามมิติที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งรูปทรงนี่แหละที่สำคัญมากๆ เพราะมันเป็นตัวกำหนดเลยว่าโมเลกุลนั้นๆ จะไปทำหน้าที่อะไรได้บ้างในโลกความเป็นจริง มาครับ มาถึงกลยุทธ์ที่ สาม กันบ้าง อันนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆ เป็นวิธีที่เกิดขึ้นเมื่อมีแต่อะตอมของโลหะล้วนๆ มารวมตัวกันเป็นสังคมใหญ่เลย อยากให้ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ลองนึกว่าอะตอมโลหะทุกตัวเนี่ย พร้อมใจกันปล่อยอิเล็กตรอนวงนอกสุดของตัวเองออกมา ให้มันล่องลอยไปอย่างอิสระเลย จนกลายเป็นเหมือน ทะเลอิเล็กตรอนที่ไหลวนไปมาทั่วทั้งก้อนโลหะ คืออิเล็กตรอนพวกเนี้ยไม่ได้เป็นของอะตอมตัวไหนตัวหนึ่งอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นสมบัติส่วนรวมของชุมชนโลหะนี้ไปเลยครับ และก็ไอ้เจ้าทะเลอิเล็กตรอนที่ไหลไปมาได้อย่างอิสระนี่แหละครับ คือคำตอบของทุกอย่างเลย ว่าทำไมโลหะถึงนำไฟฟ้าได้ดีเยี่ยม ก็เพราะอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ได้ไงครับทำไมเราถึงตีมันเป็นแผ่นบางๆ หรือดึงเป็นเส้นลวดได้ โดยที่มันไม่แตก ก็เพราะไอออนบวกมันเลื่อนที่ได้ในทะเลอิเล็กตรอนนี่แหละ และทำไมมันถึงมันวาว ทั้งหมดนี้มาจากอิเล็กตรอนที่ไม่ยึดติดกับที่ เป็นอิเล็กตรอนอิสระพวกนี้ทั้งนั้นเลย โอเค ตอนนี้เราคุยกันถึงพันธะหลักๆ ที่ยึดอะตอมเข้าไว้ด้วยกันไปหมดแล้ว แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะมันยังมีแรงอีกประเภทหนึ่ง เป็นแรงที่อ่อนกว่า ซึ่งไม่ได้ยึดอะตอม แต่ทำหน้าที่ยึดโมเลกุลทั้งก้อนให้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มอีกที เจ้าแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลพวกนี้เนี่ย ถ้าให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนกับมารยาททางสังคมนะครับ คือมันไม่ได้บังคับว่าในบ้านต้องทำอะไร แต่มันคอยควบคุมว่า แต่ละบ้านหรือแต่ละกลุ่มโมเลกุลเนี่ยจะปฏิบัติต่อกันยังไง ซึ่งไอแรงตรงนี้แหละครับ ที่ส่งผลโดยตรงเลยนะ กับคุณสมบัติอย่างพวกจุดเดือด จุดหลอมเหลวของสสาร จะเห็นเลยว่าความแข็งแรงของแรงแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่เข้ากันเลยนะครับ ตั้งแต่แบบอ่อนสุดๆ ไปจนถึงแบบที่แข็งแรงที่สุด ซึ่งตัวที่โดดเด่นและแข็งแรงที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือ พันธะไฮโดรเจน นี่เป็นแรงที่พิเศษมากๆเลยครับ เป็นตัวการที่ทำให้น้ำสสารที่สำคัญที่สุด มีคุณสมบัติที่น่าทึ่ง และจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตอย่างเราๆนี่แหละ ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะมีคำถามขึ้นมาในใจว่า โอเค แล้วถ้าในชีวิตจริง เราไปเจอสารอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ามันถูกยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะแบบไหนคำถามนี้ดีมากครับ และมันจะนำเราไปสู่ข้อสรุปที่เอาไปใช้ได้จริงกัน นี่คือคู่มือภาคสนามฉบับย่อเลยครับ เป็นเครื่องมือวินิจฉัยง่าย ๆ เลย ถ้าเราเจอสารอะไรสักอย่างที่ โห จุดเดือดสูงมาก และพอลองเอาไปละลายน้ำ ปรากฏว่ามันนำไฟฟ้าได้ ให้เดาไว้ก่อนเลยครับว่าน่าจะเป็นไอออนิก แต่ถ้ากลับกันจุดเดือดมันต่ำๆหน่อย แล้วก็ไม่นำไฟฟ้าด้วย ก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะเป็นโคเวเลนต์นี่เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ที่เอาไปใช้สังเกตของรอบตัวได้เลยนะครับว่า สสารชิ้นนั้นๆเนี่ยน่าจะถูกยึดไว้ด้วยพลังแบบไหน และสุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปคิดกันต่อครับ ในเมื่อตอนนี้เรารู้กฎการเข้าสังคมของอะตอมกันแล้ว ลองมองย้อนกลับมาที่สิ่งที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เรารู้จัก นั่นก็คือร่างกายของสิ่งมีชีวิต มันน่าคิดนะครับว่าไม่ใช่แค่ว่าพันธะแบบไหนที่เป็นรากฐานสำคัญ แต่อาจจะเป็นการทำงานร่วมกันของทั้งพันธะที่แข็งแกร่ง เพื่อสร้างโครงสร้างที่เสถียร และในขณะเดียวกัน ก็ต้องมีแรงยึดเหนี่ยวที่อ่อนแอ เพื่อสร้างความยืดหยุ่นและการเปลี่ยนแปลง การผสมผสานกันของความแข็งแกร่งและความอ่อนแอนี่เอง ใช่หรือเปล่าที่ทำให้ชีวิตสามารถเกิดขึ้นมาได้ เป็นเรื่องที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ครับ